วันนี้เราจะมาเสี่ยงโชคกันที่วัดสามบัณฑิตอยู่จังหวัดอยุธยา เขาบอกว่าเลขเด็ดที่นี่เด็ดมากถูกกันแบบอื้อหือ นี่จะพูด เดี๋ยวเรามาเสี่ยงทายกันดีกว่า ถูกแล้วมีรางวัลแล้วมีโชคนะ ก็มาทำบุญที่วัดสามบัณฑิต
เลขไว้ให้
เดี๋ยวเราจะทิ้งเลขบัญชีวัดไปให้ ถ้าใครถูกรางวัลนะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ใครกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านได้โชคเช่นกัน
อันนี้วันไหนนี่วันไหน
นะ เอ่อตัดต่อทันไหมเนี่ย เอาทันสิ งวดวันที่สิบหก สิบหกพฤศจิกา สองห้าหกแปดอ่าเดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงโชคกัน
เอาหลวงพ่อ
ขออนุญาตนะครับ ขอเลข โอ้จะขอโชคพระประธานมันก็ยังไงอยู่
ฮะเจ้าพ่อเขาใหญ่เอา
อ่ะงั้นขอเจ้าพ่อเขาใหญ่แล้วกัน อ่า มา ลุ้นกันสองรู้สึกว่ามีสองตัว สองตัวบนสองตัวล่างผมจะจับสองรอบ ไปเสี่ยงเอาเองอันไหนบนในล่างไม่รู้ละ มาแล้วครับ โอเค นี่นะใส่ไปแล้วนะนี่ขยี้ด้วย เพราะว่าเคยแล้วนะสองรอบได้เลขเดียวเดิมหมดเลย นี่นะมา ออกไปกันใหญ่เลยทีนี้
<laughs> อุ้ยอันเดิมอ่ะ อันเดิม
อุ้ยน่ากลัว
อุ้ยเป็นอันเดิม
อ่าเอาใหม่เอาใหม่อันนี้เขย่า
ขอไม่เอาอันเดียว
อันเดียวนะครับ อืมเลขสวยนะ เลขสวยนะ อ่าอ่ะเลขเลขนี้ด้วยจิ้งจกทักด้วยขอให้คนทุกคนโชคดี กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน